Macbook Pro สิบหก นิ้วนะครับ สองพันสิบเก้า เมนบอร์ดเสียนะครับ ตัวนี้เราซ่อมได้ สวัสดีครับ MacBook Pro นะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ สิบหก นิ้ว ตัวนี้เมนบอร์ดราคาศูนย์ค่อนข้างแพงมากนะครับ สามหมื่น กว่าบาท แต่ทีนี้ เคสเนี้ยมีปัญหาคือลูกค้าเนี่ยใช้งานปกติเลย นะครับ แล้วก็ไปพัก แล้วก็เปิดอีกที หายเงียบนะครับ ปลุกไม่ตื่น นิ่งสนิท ไม่สามารถชาร์จได้เลยนะครับ นิ่งจากที่จากที่ตรวจเช็คนะเครื่องเนี่ย เวลาเราเปิดเนี่ยจะมี พอเวลากดตัว trackpad เนี่ยทำงาน มี Active อยู่แต่ภาพไม่ขึ้นนะครับ เครื่องไม่ทำงาน เมนบอร์ดช็อตสนิทเลย ทีนี้เรามาทำการไล่ตรวจเช็คเนี่ยมีสองส่วนนะครับ หนึ่ง ชุดไฟ พี พี Bus สอง ชุดไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์นะครับที่มีปัญหา ชุดไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์แล้วก็ชุดไฟเลี้ยงหลักนะครับสองส่วนที่เสีย ตอนนี้เราทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่าลาย พี พี Bus กับไฟ แนน ตัวนี้ที่มีปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของ layer นี้นะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นลาย พี พี Bus จี ที Hot นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหลัก ที่เลี้ยงกับชุดเมนบอร์ดทั้งตัว ก่อนหน้านี้ลายนี้จะมีปัญหาก็คือเวลาเรา วัดย่านค่าไดโอดนะครับ ย่านเนี้ย ถ้า ชุดลายไฟดี มันจะมีค่านะครับ มีค่าประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้สำหรับลายนี้ จะช็อตตกกาวประมาณนี้เลยนะครับ จะช็อตตกกาวเหมือนเราจิ้มกาวประมาณนี้เลยครับ สังเกตดูนะครับลาย พี พี Bus จะเลี้ยงอุปกรณ์ของเมนบอร์ดเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นลายไฟของไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์เสีย ไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์ก็ จะอยู่ในโซนนี้นะครับ สองจุดห้า โวลต์นะครับ แนน เอส เอส ดี ศูนย์นะครับ เอส เอส ดี ฮาร์ดดิสก์รุ่นใหม่จะเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ จากจานหมุน มาวางบนบอร์ดเรียบร้อย เหมือน iPhone เหมือน ไอแพด เลยนะครับ ตัวนี้ อยู่สองฝั่ง เดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดูว่าลายแนนตัวเนี้ยไม่ช็อตแล้วนะครับ เป็นไง นี่นะครับ มีค่าปกติแล้ว ก่อนหน้านี้ลายนี้ก็จะตกศูนย์เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ตกศูนย์หมดเลย ตอนนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณลูกค้าคุณปิยพรที่ส่งเครื่องมาให้เราซ่อม ตัวนี้เราทำการแก้ไขในส่วนของ พี พี Bus เรียบร้อย ไฟแนนเลี้ยงฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจะประกอบลงบอร์ด แล้วก็มา test กันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ลูกค้าต้องการข้อมูลค่อนข้างด่วนนะครับ เพราะว่านั่งทำงาน work from home กันอีกทีหนึ่งมา
Growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Limelight, hit 'em, and you know I handle pressure. I do what I want, so I'm never saying never. I get what I want, so they call me go-getter. Yeah, I know he does it good, but you know I do it better. So misunderstood, if she want it, then I let her. Everybody knows if I want her, then I get her. She gave me that look, yeah, she knows she thinks I'm clever. I don't think I do it good, no, I think I do it great. They would do it if they could, they can't do it, so they hate. Everybody wanna look, but nobody wanna play. Stealing eyes like a crook while I put it on display. I don't do it by the book, no, I do my own thing. That's why every single hook got 'em singing like me. And I ain't in any rush, cause I'm finally getting paid. Don't believe in any luck, I believe I'm self-made, yeah.
ทุกครั้งที่การถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับเนี่ยต้องเสียบสาย ดี ซี Jack ครั้งหนึ่ง ไม่งั้นเครื่องจะไม่ on แม่มาแล้วนะครับรูป Apple ขอใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ารหัสถูกต้องนะครับ รหัสถูกต้อง เดี๋ยวเราจะมาวัดกระแสโดยตัว tester นี้นะครับ ว่า ระบบชาร์จเป็นยังไง เครื่องติดแล้ว สิบเก้า โวลต์นะครับ เข้า หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวนี้จะกินกระแสประมาณสัก สองจุดห้า เลยทีเดียวนะครับ เปลี่ยนพอร์ตหน่อยนะครับ อ่า นี่เลย ก็ถือว่าเป็นอันจบเรียบร้อยนะครับสำหรับ MacBook Pro สิบหก นิ้ว สองพันสิบเก้า นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็ฝากร้านไว้ด้วยท่านไหนที่มีปัญหาประมาณนี้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามเราได้ สแกน คิว อาร์ Code ไลน์หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ผมอานนท์แล้วก็กับเจ้า MacBook Pro สองพันสิบเก้า สิบหก นิ้วนี่ก็ขอลาไปก่อน ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ